มาต้นเขาวันนี้เปิดตัวนะคะแบบเป็นไงบ้าง
ครับก็วันนี้ก็สนุกดีครับที่แบบได้มางาน ทางเมจิแล้วแบบว่าแก๊งกี่หมื่นฟ้าก็มารวมตัวกันครบเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แก๊งกี่หมื่นฟ้ายังเจอแบบวง PROXIE LNS นะครับก็ดีใจครับได้เจอคนเยอะ
แล้วก็ได้แบบไปเจอพี่มีครูหลายๆคนด้วยครับผมก็ดีใจมากๆครับแล้วก็พี่คุณสุดท้ายแล้ว แล้วก็แบบดีใจมากๆที่ได้เจอพี่แฟนคลับด้วยครับผม
แล้วแบบก่อนลงมาก็คือแบบว่าได้ชิมกันมาแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยแต่ก่อนหน้านี้พี่โทก็ชิมแทนกล้องมาแล้วเพราะว่ากล้องซื้อมาแล้วพี่โทอยากพี่โทลองชิมดู
ครับ ก็แบบอร่อย
รสชาติชอบรสชาติไหน
ผมชอบเลมอนครับ
ผมชอบ original ครับเพราะแบบรู้สึกว่าเลมอนมัน กินแล้วตาหยีรู้สึกว่าแบบผมน่าจะเหมาะกับรส
เปรี้ยวเปรี้ยว
original
อันนี้แกล้งก็เป็นใจที่ตรงกันหรือเปล่า
ไม่ก็ ชอบ original เฉยๆครับผม
อะไรก็แปลกๆกันดี
เราจะได้ไม่แย่งกันไง
ใช่ครับ จะได้ไม่แย่งกัน
นอกจากอร่อยแล้วยังช่วยเรื่องการแข่ง
อ๋อใช่เลยใครที่แบบว่าแบบท้องไส้แบบว่าขับถ่ายไม่ค่อยดีก็สามารถซื้อได้ครับเพราะว่ามีโปรไบโอติก
โปรไบโอติก3,000
ถึง 3,000 ล้านตัวอยู่ในขวดนี้เลยก็คือ
ล้าน น้องวิ่งเล่น
น้องจะวิ่งเล่นในพุงแล้วก็แบบ
ครับช่วยเรื่องขับถ่ายครับผม
มาเลย
อากาศร้อนๆที่เชิญแฟนๆหน่อยค่ะมาทาน อากาศร้อนๆแฟนๆ
อ๋อ
ก็ช่วงนี้ก็ประเทศไทยช่วงนี้ก็คือหน้าร้อน
ใช่ครับเข้าหน้าร้อนแล้ว
คืออากาศ ร้อนมาก
ใช่ครับ
การที่แบบเรามีเครื่องดื่มดีๆสักชนิดอย่างเงี้ยกินแล้วแบบเมื่อเรา fresh ขึ้นมาหรือแบบสดชื่นตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบเราควรมีติดไว้เหมือนกัน
ครับผมก็นี่นะครับผม Meiji Probiotic Drink ครับมีอยู่2รสนะครับผมก็ ไปซื้อกันได้ถ้าเกิดว่าอยาก refresh ตัวเองครับ
ครับมีขายตามร้านสะดวกซื้อหมดเลย
ใช่ครับทุกสาขาเลยครับ
ความพิเศษเป็นไงบ้างคะ
ตอนพิเศษ EP 2ใช่ไหมครับ ก็เพิ่งดูไปเนาะเป็นยังไงบ้างพอดู
สนุกเพราะว่าห้าม spoil แล้วเพราะว่า ไม่มา
ได้ได้ไม่ spoil
ก็ คือสนุกแบบคิดถึง แบบพี่หนึ่งพูดไปแล้วว่าคิดถึงบรรยากาศเดิมๆก็ EP 2ก็ยังคงคิดถึงอยู่
เอาจริงรู้สึกว่า อาทิตย์หน้าแล้วมันใกล้จบแล้วอะ
จริง อันนี้ก็แบบจบจริงๆนะทุกคน
ใช่ครับ จบจริงๆจบจริงๆแล้ว ก็คือ เอาจริงก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆเลยครับที่ได้ทำโปรเจกต์นี้ก็รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์แรกของก้องทูเซฟ เราตีตีพอ โอจิ แล้วก็แบบพี่มิวซีแล้วก็พี่นิวด้วยครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่แบบได้อยู่แก๊งนี้แล้วก็ ดีใจมากที่แบบ ที่เห็นความแบบน่ารักความ สดใสแล้วก็แบบเอ็นดูพวกเรามาตลอดก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆแล้วก็
มันใจหายไหมแบบว่าจะหมดปีแล้วอะ
ก็คือเราอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้มาคือแบบตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ ถ่าย pilot ก็เดือนตอนเดือน3ตอนนี้คือเกินปีนึงแล้ว ใจหายเพราะว่า เราก็แบบผูกพันกับเพื่อนๆในแก๊งของเรา ซีรีส์เรื่องนี้ด้วยแล้วก็ ถ้าสมมติจบไปเนี่ยทุกคนก็ต้องแบบแยกย้ายกันไปทำงาน
ใช่
เราก็น่าจะแบบคิดถึงกันเองเหมือนกันเพราะว่า รู้สึกว่าแบบแก๊งเราเป็นแก๊งที่เข้ากันได้ดีมาก
ครับ
รู้สึกโชคดีที่แบบได้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมาเล่นเรื่องนี้ด้วยกัน
ก็หลังจากนี้ก็คงคิดถึงกันมากๆเลย มันน่าจะไม่มีแบบบรรยากาศออกกองด้วยกันบรรยากาศแบบกินข้าวด้วยกันอย่างนี้แบบใช้เวลาด้วยกันบ่อยๆน่าจะแบบมีน้อยลงครับ
EP สุดท้ายแล้ว EP สุดท้ายมันจะมีแบบอะไรที่มันเซอร์ไพรส์อีกไหม
EP สุดท้ายมีอะไรเซอร์ไพรส์เหรอครับ ถามน้องที่รักดีกว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
มีของขวัญครับผม แต่ว่าเป็นความลับ
ไม่รับแล้วกันก็คงก็ได้
มีของขวัญเซอร์ไพรส์ครับผมเพราะพี่ฟ้าแบบเรียนจบ แบบอุตส่าห์เรียนจบทั้งที ก็เลยแบบว่าให้ของขวัญวันเกิดเฮ้ยให้ของขวัญวันรับปริญญา
แล้วไง
เราจะต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยพูดมาขนาดนี้แล้ว
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่น่าจะต้องมีอะไรแหละผมว่า
อะไรหรออะไรหรอพี่ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้เลย
น้องก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะไร
ใช่
อะไรเลยที่โตแบบว่าเฉลย
แต่ คือจริงๆก็แบบ มี เก็บ teaser ออกมาแล้ว EP 3ว่าของขวัญคืออะไร ก็เป็นความน่ารักความสดใสของน้องที่รักครับ
คือฮาไหมฮาไหมพอแบบว่าออกไปแล้วเป็นแฟนเห็นเป็นยังไงบ้าง
ออกไปอ๋อ
ก็ซีนนั้นตอนออกมาก็คือ ในฮอลล์คือแบบว่า เสียงกรี๊ดค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับก็ สำหรับตัวผมตอนที่ผมโตซีนนะก็แบบอุ้ยซีนนี้น่ารักจังเลย แล้วเรากล้องยังไง
อะไร
มาวันนี้มาจะถึงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับแฟนมีนะครับก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับเหลือไม่กี่วันแล้วที่จะได้ไปเจอพวกเราในงานแฟนมีตครับผมก็อยู่ในวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับ ก็มาเจอกันเยอะๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแบบซื้อบัตร on ground ไม่ทันนะครับสามารถซื้อบัตร live stream ได้นะครับผมมาดูโชว์พวกเรากันเยอะๆเลยเพราะว่าโชว์พวกเรานั้นแต่ละโชว์คือเราพวกเราตั้งใจมากๆโชว์รวมโชว์คู่โชว์เดี่ยว
จริง
โชว์ทุกอย่างเลย
คือก่อนหน้านี้เราก็แบบยังไม่ได้เห็นว่าแบบว่า โชว์ของแต่ละคนมันจะแบบเต็มขนาดไหนเพราะว่าแบบ คือซ้อมเราก็แบบซ้อมแยกกันบางทีแบบมารวมกันตอนเย็นหรือว่าแบบ
ใช่ครับ
คือตอนเช้าเราก็แยกกันซ้อมเป็นคนละเวลาครับแล้วก็แต่ตอนเย็นนะเราจะมารวมกัน แล้วเราจะยังแบบไม่ค่อยได้เห็นโชว์คนอื่นเท่าไหร่แต่ว่า
อันนี้เห็นหรือยังอันนี้เห็นของคนอื่นหรือยังรวมกันแล้วด้วย
ไม่กี่วัน เห็นแล้ว
รวมแล้วครับรวมแล้ว
ล่าสุดเรา
เป็นยังไงบ้างพวกเราเป็นสู้ได้ไหม
ดูไปแล้ว ก็ผมว่าแบบทุกโชว์ดีหมดเลย
อ่า
คือทุกคนต้องแบบตื่นเต้นแน่นอนเนาะมันว้าวอ่ะ
จริง
แต่ละคู่รสชาติเป็นยังไงบ้างอย่างของโทมัสก้องรสชาติเป็นยังไง
ค่อนข้างที่จะกลมกล่อม
กลมกล่อมมีหลายรสชาติ
อะไรนำอะไรนำ รสอะไรนำเออรสอะไรนำ
รสอะไรนำ เป็นรสสนุกครับ
รสสนุก
สนุก เป็น feel สนุก
น้องก้องดูน่าจะอยากเป็นรสอื่น
เป็นแบบ feel โตโยต้าอะไรอย่างเงี้ย
เร็วรถนะเนอะรถเก่งไฟฟ้า
รถเก๋งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับ
รถกระบะ
ความพร้อมของพวกเราตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วใกล้ใกล้แล้วอ่ะ
ครับตอนนี้ ให้สัก 99% แล้วกันครับ
เพราะว่าแบบมันยังตื่นเต้นอยู่ไง
เพราะว่า ใช่มันยังตื่นเต้นอยู่เหมือนกับว่าแบบ คือยังไงเดียวแบบ ก่อนที่จะเข้าโชว์ทุกครั้งก็ตื่นเต้นทุกครั้งเหมือนกันเลยครับมันรู้สึกไม่ชินเลย
คือพอไป run มามันแบบมีแบบ ดนตรีเกินโอ้โหคือแบบ
ใช่
คือตอนแรกไม่ตื่นเต้นพอดนตรีขึ้นมาแล้วแบบ
ตื่นเต้นเลย
โอ้ ขนลุกเลย
จะถึงโชว์เราแล้วตื่นเต้นเลย
เพลงเดี่ยวโชว์เพลงเดี่ยวของแต่ละคนของน้องก้องนี่คือต้อง สูงกว่าแบบว่าในแอค level up กว่าตอนต้องผูกติดตามใช่ไหม
ก็ใช่ครับก็พัฒนาขึ้นมาอยู่แล้วก็แบบทุกคนก็จะได้เห็น ในเวอร์ชั่นที่ทุกคนไม่เคยเห็นแล้วกัน
มันจะเป็นแบบไหนคะ spoil ภาพออกมาให้เราลองเดาๆกันหน่อย เท่เหรอมาเป็นเท่
ทุกคนก็แบบไปตีความเอาเองแล้วกัน
ว่ามันจะเป็นยังไง
แล้วของโชว์โชว์ท่าไหนดีคะ
พี่โทสปอต
โชว์เดี่ยว
เอาพี่โหยก็ spoil ให้มานิดนึง
พี่โทเอาเลย
เป็นแบบว่าแบบ คือเช็ดกระจก
อ๋อ feel เช็คกระจก
เอานั้นเลย
ประมาณนั้นเลยครับผม แต่คือ ไป run through มาแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มัน คือแบบทุกโชว์แบบยังไม่มีเอฟเฟกต์ยังไม่มีอะไรเลย รู้สึกว่าแบบ มันว้าวมากๆทุกคน perform แบบดีมากๆเลยครับผมเต้นดีร้องดีทำโชว์ดีแล้วแบบขนาดนี้แล้วอ่ะไม่ทำดีขนาดนี้แบบโดยที่ไม่มีเอฟเฟกต์แบบนี้แล้วยังไม่อยากคิดภาพเลยว่าทำเอฟเฟกต์แล้วมันจะออกมาจึ้งขนาดไหนจริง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 
เอางี้ วันอาทิตย์นี้ถ้าจะมาเจอโทมัสก้องอะไรเงี้ยแฟนๆต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมอะไรมาบ้าง
เออต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมใจ
เตรียมใจเลยเหรอ
เตรียมใจ
ผมแนะนำได้ไหมบอกว่าแบบว่าให้ทุกคนเนี่ยเข้าห้องน้ำก่อนที่จะเริ่มดีกว่า
อ่า
เพราะว่าโชว์ทุกโชว์แบบพลาดไม่ได้จริงๆต้องแบบนั่งติดเก้าอี้ไว้นะทุกคนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราต้อง
ต้องเอาหมอนไปจิกหรือเปล่า
ดู
ต้องเอาหมอนไปจิกหรือเปล่า
จิกคนข้างๆก็ได้จริงๆ
แต่เขาเจ็บเลย
เอาพี่โทษนะคะพี่โทว่าไงเตรียมอะไรมาบ้าง
ครับ เตรียมยาดมไว้ ยาดม ยาดมครับเผื่อแบบโชว์นี้จึ้งเกินไปอย่างนี้จะได้แบบฟื้นขึ้นมาได้
จะฮอปเลยไหมมันจะฮอปไหม
แล้วถ้าแบบ
มันจะ รอดูดีกว่าครับผม
ถ้าสมมติปวดฉี่นี่แบบ ต้องแบบอยู่ดูไหม
เข้าน้ำดีกว่าครับ ถ้าแบบต้องการเข้าน้ำจริงๆเข้าน้ำนะครับ
สงกรานต์เราสองคนไปเที่ยวไหน
สงกรานต์นี้ ยังไม่มี plan นะ
ใช่ครับเรายังไม่นัดเลยแบบยังไม่มีแผนครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะไปเล่นไหน
ใช่ก็เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้แบบพวกเราก็กำลังแบบตั้งใจในการซ้อม fan meet อยู่ด้วยก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาเตรียมตัวเท่าไหร่ก็
ใช่
เอาไว้ค่อยคิดตอนช่วงใกล้ๆแล้วกัน
ฝาก ฝาก
ครับผมก็ขอฝาก Meiji Probiotic Drink รส original แล้วก็รส เลมอนด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าในหน้าร้อนนี้ใครอยากได้เครื่องดื่มที่ refresh ตัวเองนะครับก็สามารถไปซื้อได้นะครับผมที่ ร้านสรรพสินค้าทุกสาขาเลยครับ
ครับก็ ไปซื้อเยอะๆนะครับของมันดีครับ ไปทำ
ก็บอกแล้ว
เรียบร้อย
ครับ โทมัสก้องสวัสดีครับ
โอเค พี่ขอ ท่าแบบว่าสดชื่นสดชื่นเลย เดินมองก็ เดินสองแบบสดชื่นสดชื่นสดชื่นอ่ะกล้องนี้นะคะขอโอเคกล้องนี้นะนี่ แป๊บนึงนะขอแป๊บนึงนะ ขยับให้พี่ฝั่งนี้หน่อยนะ การโลกไป นี่ครับ ครับ เอาไหมไข่เลยดิ ไข่ค้างไข่เลยดิ ปิดไมค์อ่ะ ไม่มี โอเคโอเค อ่ะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ กล้องกลาง เอาอีกหนึ่ง กล้อง เอาไปกล้องค่ะ กล้องแรกลูก
ลองล่างลองล่าง
นะคะ ใกล้ๆกันนะคะ1 2 3โอเคค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะ มันก็ขอกล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะ1 2 3ขอบคุณค่ะนี่เลยค่ะ
พี่ช่วยถือ
ได้แล้วได้แล้ว ได้ไหม
กล้องดี
วิดีโอค่ะด้วยนะ พี่ทองพี่ทองกล้องนี้นะ2 3ขอบคุณค่ะโอ้มันก็
กล้องกลางกล้องใหญ่
หมดแล้วโอเคโอเคหมดแล้ว
โอเคค่ะเสร็จแล้วเนาะเสร็จยังเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ